เอาละค่ะพาไปเลาะหลายจังหวัดแล้วกลับมาอุบลราชธานีแน่เพราะว่ามีการเปิดศูนย์
ค่ะ
เฮียนหูผู้สูงวัยต้นแบบนะคะเพื่อที่สิเป็นศูนย์กลางเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างคุณค่าสร้างสุขภาวะให้กับผู้สูงอายุในรูปแบบของห้องสมุดมนุษย์ค่ะ นายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านไปเปิดศูนย์เฮียนหูผู้สูงวัยต้นแบบจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีกับมีนายวรพันธ์ช่ำนิยันนายอำเภอเมืองอุบลราชธานีนายทัศพลเรื่องสิริผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเฮียนหูจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าหน้าที่สำนักงานส่งเสริมการเฮียนหูจังหวัดอุบลราชธานีชมรมผู้สูงอายุในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานีมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสมาคม สมาคมโลตเตอรี่ศรีอุบลแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองอุบลราชธานีเขาร่วมงานหลายเติบค่ะศูนย์เฮียนหูผู้สูงวัยต้นแบบเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดการส่งเสริมการเฮียนหูตลอดชีวิตให้กับผู้สูงอายุนะคะโดยกรมส่งเสริมการเฮียนหูก็ได้กำหนดจัดตั้งศูนย์เฮียนหูผู้สูงวัยต้นแบบเพื่อเป็นการนำร่องในหาภาคภาคละหนึ่งแห่งค่ะสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่น่าภาคภูมิใจเด้ค่ะเขากำหนดให้จัดตั้งศูนย์เฮียนหูผู้สูงวัยต้นแบบขึ้นอยู่ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่ามีทุนเดิมที่สิขับเคลื่อนการดำเนินงานมีอาคารที่เหมาะสมมีการจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องมีหน่วยงานสนับสนุนบ่ว่าสิเป็นเทิงภาครัฐภาคเอกชนก็เลยได้จัดตั้งศูนย์เฮียนหูผู้สูงวัยต้นแบบอุบลราชธานีให้เป็นองค์กรแห่งการเฮียนหูตลอดชีวิตอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นการเสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุแล้วก็ภาคีเครือข่ายในการบริหารจัดการแล้วก็จัดการศึกษาให้กับเจ้าของให้กับชุมชนแล้วก็เป็นศูนย์กลางการสร้างอาชีพสร้างคุณค่าสร้างสุขภาวะที่ดีกับผู้สูงอายุในรูปแบบของห้องสมุดมนุษย์แล้วก็เป็นศูนย์กลางการเฮียนหูตลอดชีวิตสำหรับคนทุกช่วงวัยในชุมชนเลยค่ะเราก็เป็นแหล่งร่วมคลังปัญญาของผู้สูงอายุห้องสมุดแล้วก็อาสาสมัครผู้สูงอายุในชุมชนพร้อมกิจกรรมในงานก็มีหลากหลายอย่างค่ะมีเทิงการนำผลิตภัณฑ์สินค้าของผู้สูงอายุบ่ว่าสิเป็นพวงกุญแจไม้ดอกไม้ประดับสินค้าประเภทผ้าชนิดต่างๆมาจำหน่ายเพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุหลังเกษียณอายุราชการนะคะแล้วก็ยังมีการแสดงกายบริหารประกอบไม้พองก็ออกกำลังกายล่ะค่ะเป็นการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุเนาะมีการล่ำอีสานเมืองมวลการแสดงลายแดนซ์ชาชาชาว่าสันค่ะให้ชมนำ อ่าที่เห็นในภาพนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ จริงๆ การเต้นไล่แดนนี่ม่วนอีหลีเด้นะคะ
ค่ะ
เป็นการ mix หลายๆเพลงเข้ามานำกันนั่นเอง แล้วก็ได้เรื่องของสุขภาพ ได้เรื่องของสังคมนำนะคะ ของผู้สูงวัยนั่นเองนะคะ